ด่วนแจ้งประชาชนที่ใช้บัตรทอง 30 บาท เรื่องนี้เป็นข่าวดีล่าสุด ดูด่วนไม่ดูระวังพลาด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เตรียมเปิดแลบอานีแวร์บริการผู้ใช้สิทธิบัตรทอง ตรวจแลบใกล้บ้านฟรี 24 รายการ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช. ร่วมกับสภาเทคนิคการแพทย์ เตรียมเปิดบริการตรวจทางห้องปฏิบัติการหรือแลบ ณ คลินิกเทคนิคการแพทย์ที่เข้าร่วมให้บริการใกล้บ้าน แลบอานีแวร์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้มีสิทธิบัตรทอง ลดความแออัดในโรงพยาบาล คลินิกเทคนิคการแพทย์ที่เข้าร่วม จะให้บริการเจาะเลือด เก็บสิ่งส่งตรวจ พร้อมตรวจวิเคราะห์ผล ทั้งการรับบริการที่คลินิกเทคนิคการแพทย์ หรือให้ไปเจาะเลือดที่บ้านในกรณีเป็นผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยสูงอายุหรือมีภาวะพึ่งพิง แลบอานีแวร์ให้บริการตรวจ 24 รายการ แบ่งเป็น 2 กรณีคือ กรณีผู้ป่วยนอก OP ซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ที่มีใบสั่งการตรวจทางห้องปฏิบัติการจากหน่วยบริการ โดยจะให้บริการตรวจจำนวน 22 รายการใน 9 หมวดได้แก่ 1. การตรวจหาความเข้มข้นและความผิดปกติของเม็ดเลือด 2. การตรวจระดับน้ำตาลในเลือด 3. การตรวจน้ำตาลสะสม 4. การตรวจระดับไขมันในเลือด 5. ตรวจการทำงานของตับ 6. การตรวจหาค่ากรดยูริก 7. การตรวจการทำงานของไต 8. การตรวจปัสสาวะ 9. การตรวจไวรัสตับอักเสบบี ส่วนอีกกรณีคือ ให้บริการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคกรณี 2 รายการคือ ตรวจทดสอบปัสสาวะ กรณีสงสัยว่าการตั้งครรภ์และตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง สำหรับประชาชนอายุ 50-70 ปีทุกๆ 2 ปี ขณะนี้อยู่ระหว่างการวางระบบรับรองคุณภาพและหลักเกณฑ์ต่างๆ คาดว่าจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ ปัจจุบันมีคลินิกเทคนิคการแพทย์ที่ผ่านการรับรองและขึ้นทะเบียนกับ สปสช. แล้ว 26 แห่ง สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ